เซียนเบ็ดครับโอ้โอ้โอ้พี่น้องพี่ หันหมาน ปลาตองกาย โอ้ยังงามงามตัวนี้แต่ว่านี่ที่เด็ดแห้งนี่ ได้นกนี่สองตัวนี่พูด <laughs> เซียนเบ็ดเซียนเบ็ด สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พอๆกับบ่หาบ่ได้กิน Channal บ่หาบ่ได้กิน แฟนเพจกับ Facebook ถนอมพัดพินิจครับ โอ้เหือขึ้นดอก พาพี่พาน้องมา ยามตุ้มคือเก่าครับหมู่บ้านนี่ใส่ไว้แล้ว บ่ได้ยาม มื้อนี้สิมายามยามมื้อเช้าแล้วก็สิใส่นำ กับ เหยื่อสูตร ขัวห้ำ มื้อนี้ไผ่เขียวครับ สูตรใหม่ไผ่เขียวลองเบิ่ง กับบรรยากาศน้ำไหลๆ บกๆโอ้เซียนม่องเพิ่น เซียนม่องเซียนม่อง เซียนม่องกับเซียนเบ็ดครับ พอกัน กับพายุโนรูพี่น้องกำลังหนี เขาบังหันบ่ได้ใส่มายามเบิ่งหลังแรง ตุ่มข้างโคกพี่น้องเอ้ย คือเก่าตุ่มข้างโคก ตุ่มข้างโคก โอ้ ไปอีกกำหน่อยไปอีกกำหน่อย ไปอีกกำหน่อยเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงก่อนมั้ง ไปอีกกำหน่อยเอาไปอีกกำหน่อยไปเลี้ยงก่อน เอาไปปล่อยน้องสากันพี่น้องเอ้ย เอาไปอีกกำหน่อยปล่อยน้องสาก่อน พอดีมี หมู่พวกคนอยากได้ไปอีกกำหน่อย ไปอีตุ ยกแล้วยกแล้ว โอ้ยแตกสวดๆเลย ฮะ ห้าม เดี๋ยวไปตูหน่อยก่อน ได้ไปตูสองตัว ทั้งยามทั้งใส่ครับมัน ทั้งยามทั้งใส่ครับ เห็นหม่องเรื่อยๆ พี่น้อง ไปหม่องนี้เพิ่น ปลาน้อย ปลาน้อย ดงเด้ง ดงเด้ง มาใส่เด้อ มาใส่เด้อ บ่ใส่นี่พลาดเด้นี่ เดี๋ยวบ่บอกเด้ <laughs> บ่ใส่นี่พลาดเด้ ตุ้มใหม่เอามาลองเบิ่ง
เอาก่อน ล้างมองแล้ว
เออ โอ้ เอาแล้ว เซียนเบ็ดพี่น้อง อยู่ของนกเจ้าปะ เบิ่ง เบิ่ง ใส่เบ็ดอยู่น้ำครับ แต่ว่าได้นกเจ้า ของแปลกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง <laughs> ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดเอาปลาได้ แต่ว่านกเจ้ามาถืก อีหยังพุ่น นกเจ้าบ่นั่น โอ้ ยามมื้อคืนมายิงเด้อซั่นเด้อ นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยว <laughs> ใส่เบ็ดปลาเข็งครับ ได้นกเจ้า โอ้ จักสิหมานบ่หมานแล้วพุ่นน่ะ
นี่เราผูกไว้ให้แต่เมื่อคืน
โอ้
ตัวหนึ่งอยู่เทิง
ติ ได้สองตัวบ่
ไปอยู่ล่วงอันพวกทม
<laughs> ใส่เหยื่อลอยพี่น้อง ได้นกเจ้า พูน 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 หมู่มันอยู่พูน โอ้ พูน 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 บินอยู่พูน
พูน สาม
สามโต โอ้ ยามคืนมาเลาะยิงนะสินั่นนี่ นี่ ปลาได้จักโตกับปลาน่ะ
ปลาได้สี่ห้าโต
เออ ปลาสี่ห้าโต โอ้ นี่พี่น้องหมานล่ะ ใส่เหยื่อลอยได้นกเจ้า <laughs> สุดยอด สุดยอด นะ นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาขบ โอ้ เซียนเบ็ดเพิ่นหมานเลยมื้อนี้ ปลาขบ ปลาขบ เออ มองกำลังลง มองกำลังลงครับ โนรูมาบางคันนี้ เซียนเบ็ดครับ โอ้ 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 พี่น้อง พี่ หันหมาน ปลาตองกาย โอ้ ยังงามๆ ตัวนี้ แต่ว่านี่ที่เด็ดแฮงนี่ ได้นกนี่สองตัวนี่ พูด <laughs> เซียนเบ็ดเซียนเบ็ด เซียนเบ็ด เซียนเบิ่มตุ้มซิ่ง เออเซียนเบิ่มตุ้มซิ่งครับ ตุ้มซิ่งปลาก็ได้นกก็ได้ใส่เบ็ดได้นก
เป็นได้หัวนก
เออได้นก เซียนเบิ่มตุ้มซิ่งตุ้มซิ่ง20 บาทก็ได้ใส่ตุ่มคือกัน ตุ่มไม่ในคลิปก่อนๆนี่ครับ นี่แหละเจ้าของสูตรตุ้มซิ่ง เออ สุดสาดสุดสาดทีนี้ จุงลิงจุงลิง เออไปกูไปโอ้ ปลาอิหยังวะ ปลาปากปลาปาก ปลาปลาไก่ โอ้ให้การมันแม่ตึงเลย ปลาปลาไก่ สี่เส้นอยู่ ปลาปากปลาปากพี่น้อง นี่ปลาปาก ปลาปากปลาปาก เออ ปลาปากปลาปากพี่น้อง ปลาปากเขา เออ ปลาตะเพียน <laughs> ปลาตะเพียนบ่ เออ ปลาตะเพียนโค้งบ่ ตัวนี้ง่า เหล็กพี่น้อง ง่าเหล็กง่าเหล็ก ใส่เหล็กเฮ็ดง่าเด้มันขานอันนี้หลาย เออ พญานาย ใส่สูตรเหล็กให้เด้อบาดนี้ โอ้ย บ่เข้าเหล็กน้อยๆเหล็กอิหยังว่าซื้อเหล็กลวดนี่นะ เอ้ยพี่น้อง เป็นยังไงมาดิ เอ้ย เลี้ยงเลี้ยงเลยพี่น้องเลย ไป การ ปลาอย่างกับปลาปากปลาตะเพียนโขง เฮ้ ปลาตะเพียนโขงบ่ นี่ปลาตะเพียนบ้านเฮานี่บ่ ปลาตะเพียนกับปลาตะเพียนนี่บ่ นี่ ปลาปากนี่คือปลาตะเพียนนี่ เอ้ย เป็นการเลย ครับปลาไก่ ครับปลาไก่ได้นี่เนาะ หาง ขาวๆนี่ไหม นี่ ฮะ ไม้นี่ใส่ไปอีก ไม้นี่ใส่ไปอีก เฮ้ย พี่น้อง คือเก่า ผมสาดอันยางจะเป็นไงเลยมัน นี่ ยามแล้วก็ใส่พร้อม เมื่อวานบ่ได้มายาม หลังสุดท้าย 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 บ่ปานใด บ่ปานใด งอแงง งอแงง หลังสุดท้าย ท้ายสุด ยามแล้วสิใส่เบ็ดต่อครับ นี่สิย้ายหม่อง เดี๋ยวสิย้ายหม่องพี่น้อง กลายเป็นไฟหน่อย อ่ะ สรุปผลพี่น้องมื้อนี้ นี่ สรุปผลครับวันนี้ ประมาณ 2 โล น่าจะได้ประมาณ 2 โลครับ หลังจากพายุโนรูไปแล้ว ก็มาใส่ขี้ตะเล่หลายพี่น้อง ขี้ตมข้างล่างหลาย เพราะว่าน้ำไหล น้ำไหลมาจากเทิงๆ เอาขี้ตมนำไฮ่นา นำหยังมา นี่ ต้องเคลียร์พื้นที่ดีๆ ครับ กวาดออกดีๆ เอาขี้ตมออก ได้ประมาณส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channal บ่หาบ่ได้กินแฟนเพจ แล้วก็เฟซบุ๊กถนอม พัฒน์วินิตนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ